สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมา สาธิตวิธีการตัดผมนะครับ โดยเจ้านี่นะครับ เรียกว่ามีดซอย หวีซอย หรือว่าหวีด้ามมีดซอยนะครับ เราจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ กับหวีแค่นั้นนะครับ วิธีการนะครับก็ง่ายมากเลย เจ้าอันนี้มันสามารถปรับได้4ระดับนะครับ เนี่ยครับ ยาวมากยาวรองลงมาแล้วก็ พอนี้ก็ อันนี้ก็ยาวรองลงมานะครับ แล้วอันนี้ก็สั้นเลย ด้านนี้ก็สั้นเลยนะครับจะเอาข้างหลังออกก่อนก็ได้นะครับ หรือว่าข้างบนออกก่อนก็ได้ ถ้าจะเช็คความยาวของผมนะครับ ก็หวีดู เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ปกติผมจะด้านหลังก่อนนะครับ เริ่มที่ด้านหลังก่อนก็เนี่ยครับหวีไปเลย ผมมันก็จะติดออกมา เห็นไหมครับ แล้วก็ ซอยไป วิธีวัดความยาวก็เหมือนเดิมครับใช้นิ้ววัด ไปนะครับ ก็ เราค่อยๆหวีไปเรื่อยๆครับ
500
เดิมครับ ใช้นิ้วมือหลอกเนี่ยครับ ตรงนี้ยังยาวอยู่แล้วก็มาไล่เก็บ ครับอะไรผมว่าคนจะมองหาตัวเป็นที่เราเป็นตัวนี้ไม่ใช่จะได้จากกันนะเราเยี่ยมใช่ไหม เสร็จแล้วนะครับ ตัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นทรงประมาณนี้ ผมก็จะบางลงนิดนึงแล้วก็เนี่ยครับดู ด้านหน้า ด้านข้างนะครับ ก็ด้านหลัง เดี๋ยวผมไป สระผมนะครับ แล้วก็จะให้ดูว่า พอตัดแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงเปรียบเทียบกันนะครับสระผมแล้วก็เซ็ตผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ช่วงล็อกดาวน์นะครับ ก็เป็นโอกาส ดีในการหัดตัดผมเองนะครับหวีซอยหรือว่ามีดซอยนะครับ ก็ตัดง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ ลองตัดกันดูนะครับ ถ้ามีคำถามก็คอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างนะครับ ถ้าผมสามารถตอบได้ผมก็จะตอบให้นะครับ วันนี้เราลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ